ฉันไปเที่ยวอยู่ในห้องที่ถูกล็อกด้วยความหวาดกลัวแล้วก็ปิดกั้นตัวเองอย่างนี้ฉันคงไม่ชอบ Hey มีใครได้ยินหรือเปล่าเธอเดินเข้ามาพร้อมกับกุญแจที่อยู่ในมือพี่ได้ก็เข้ามาใน my world พามาเช้าจากที่มาก่อน bro เพลงมาสั้นแต่ว่าเรื่องมันยาวอยากให้อยู่กันนานกับคุณเธอนานที่รอ I say อยากให้เธออยู่คืนนี้ I pray จะกอดเธอทั้งคืนนี้
อก
เฮ้ยเกิน มึงกระหล่านี่เป็นไง
เฮ้ยเฮ้ยดูดิเฮ้ยดูเล่นดิ
เอาดูดิ ดูดิดูดิดูดิโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
แม่อะไรวะกระจอก
เอาเฮ้ย
โอเคครับก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้พี่ก็จะมาตบเด็กปากดีในแคนกันนะครับก็เฮ้ยแล้วมันเข้ามาจากไหนกันวันนี้เฮ้ยตีมันออกดิ
เอาเฮ้ยเอา
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีมันออกเฮ้ยรหัส
เฮ้ย ใครมันมาเนี่ยเอ้า
เฮ้ย
มันง่ายเกินหรอวะ
เตะเตะเตะ
เตะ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  โอเคครับเราก็จะมาเตะเอ้ยเรามาเตะเหี้ยอะไรวะโอเคครับวันนี้เราก็จะมาตบเด็กในแคนกันครับ ก็ บิ๊กเจ
อะไรวะพูดอย่างไม่เบื่ออยู่เลย
กดเลยครับกดเลยเปิดคลิปแล้วอุ้ย ใจเย็นครับพี่ใจเย็นไว้
เฮีย
เฮ้ยโคตรปากดีนะโคตรปากดีอ่ะ
อุ้ยพี่ใจเย็นครับพี่
ไม่ตึงเฮียหรอกไม่ตึงเฮียเอ้าเข้าหัวไม่ตายเฮ้ยเก
โอ้
ม
เฮ้ยอะไร
โอ้
ไม่เบ๋อ
เฮ้ย อะไรวะ
เอ้าเฮ้ยเข้าหัวไม่ตายเฮ้ย
หาย
เฮ้ย
มาดิมาดิ
เจ็บนั่นเฮียโดนหัว
พี่พี่ใจเย็นพี่
900 damage ไป
อุ้ยพี่
ก็
เฮ้ย
ใจเย็นไว้
หายครับก็หายใจเย็นดิ
ไม่ตาย
เฮ้ยดับเบิลมาร์คเฮ้ยเฮ้ย
เย็นไว้พี่เย็นไว้
ดูดิดูดิ ยิงไม่ตายเลยอะดูดิโปไอ้เฮียนี่โป
เออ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 
เฮ้ยพี่
ไอ้เฮียนี่มันเหลี่ยม
เฮ้ย
มึงไม่ตายอ่ะนี่ไงเจอบัตร
เฮ้ย
เฮ้ย
พิฆาตกู มาดิ
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
ตายนะ หัวแตกแสลกขาด
เฮ้ยไม่มี
โอ้โหอะไรอะตัวโอ้
อัดตัวนะอัดตัวนะอัดตัวนะนี่ไงดาวหัวแตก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 ครับ
เฮ้ย เฮ้ย
มาดิ มาดิ ต้องตั้งไอ้บอลด้วยเอาดิ
เฮ้ย
เป้งนี่ล่วงเฮียมาดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ตึงไม่ได้ตึง มาดิตัวหนึ่งหงอมา
พี่ก็เกินแล้วพี่ ไอ้มันก็มีหัวใจด้วยเว้ย
เฮียอัดตัวนั่นน่ะอัดตัวนั่นน่ะจะตายแล้วน่ะ
ไม่นะไม่มีคำว่าอัดตัวนะ
เม็ดเดียวนะ
แม่ง
อัดตัวอัดตัวไอ้เฮียนี่เกาะพังแล้วเนี่ย
หัวแตก
เนี่ย
เฮ้ย อะไรครับอะไรครับอัดตัวครับไม่เฮียเกาะกูพังหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย
แต่ว่านี่ เม็ดเดียวนะ
มาดิ เจ็บนั่นนั่นเจ็บนั่นนั่นเฮ้ยอัดตัวไอ้เฮียอัดตัวเฮ้ย
หัวแตก เฮ้ย ไม่เท่าไหร่เนาะ
บอกว่าจะเป็น ว่าไม่ได้ตึงไม่ได้ตึงไอ้เฮียบอกละ
ไม่อร่อยบอตอไม่อร่อย
เอาเลยไม่ได้ตึงไม่ได้ตึงชุบกันด้วยดูดิ
หยาบกันไปแล้วนะหยาบกันไปแล้วนะ เร็วเลยหยาบกันไปแล้ว
เกินไปเป้า เกินไปเป้ามันเกินไป
ภูมิโชว์ดิโชว์เหนือโชว์คิวดิ
มันไม่ไหวละ มันไม่ไหวละมันไม่ไหวแล้ว
อันนี้ภูมิโชว์เหนือโชว์คิวดิไม่ได้ตึงหรอกอะไรเพอะไรอ่ะ
เป้ง ไม่ได้ตึงครับไม่ได้ตึงหรอกโอ้ยสังหารไม่
เป้ง นี่เป็นไง
โดนตัว damage เดียวเดี๋ยวเมื่อกี้
เจอพี่ภูมิกู เฮ้ยภูมิตายหมอ
นี่ดิยืนรอไปดิ
เอามันเสิร์ฟหัวดิกระบาลจากกระบาลแยกหรือเม็ดเดียวให้มันเลยเม็ดเดียว
เว้ย
ภูมิเม็ดเดียวเลยภูมิ
มาดิแลกเลือดแลกหนองกันเลยมาเนี่ยแลกกันเลย ดูดินอนยิงด้วยเนี่ยเป็นไงล่ะตัวตึง
โห
เออยามว่ายอมเบ้าตัวตึง
ไม่เท่าไหร่เนาะไม่เท่าไหร่อุ้ย
นะฮะดู
ตัวตึงตัวเปิดมันต้องเป็น
เอาเนี่ย นอนเป้งนี่เจอนอนยิงไปดิ
<laughs> อะไรอ่ะ
เจอเป้งหัวแตก
เฮ้ย
เฮ้ยนี่เป็นไง
เฮ้ยเนี่ยนี่เจอหมัดไซตามะกูเหี้ยมาดิมาดิ
นี่ <laughs> วันเดียวนี่เป็นไง
เฮ้ยเกินไปเฮ้ยอัดตัวอัดตัว
เป็นไง เป็นไง นี่
เอ้ยไม่ได้เก่ง
อัดเฮ้ย
นี่
อะไรหรอกเฮ้ยไม่ได้เก่งอะไร
เฮ้ย
มาไซตามะ
เลย
เฮ้ยเฮ้ย
เหรอจะสู้
อัดตัว
ลูกซองพ่อกำนัน
เฮ้ยอัดตัวอันนี้อัดตัวไม่อัดตัวครับไม่ได้เก่งครับอัดตัว
กูลืมซื้อไอ้บอยอีกแล้ว
ไม่เก่งเลย อืม
ไม่ได้เก่งครับไม่ได้เก่งครับ
ขายบอลหน่อยครับเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้แล้วครับผมครับ คือแบบนะคือแบบมันก็ไม่ได้อะไรหรอกไอ้พ่อตาอะไรไอ้มิกอะไรฝั่งนั้นไอ้รีเพย์อะไรนะอู้
เฮ้ย
มันไม่เบื่อปะวะลบเกมทิ้งก็ได้นะถ้าเล่นอย่างเงี้ยอุ้ย
มา ไม่ได้ตึงครับไม่ได้ตึงครับมาดิให้สามเลยมาให้สามเลยให้สามเลยเนี่ยมา
อ่า มาดิ ขนาดใช้ตีเล่นนะเนี่ยโอ้โหไม่ไหวนะ
เฮ้ย อันนี้ไม่
คือมันก็ไม่อะไรจริง
หายใจให้เล่นเลยเฮียแบบใช้แค่ลมหายใจอะไรเงี้ย ไม่ต้องถึงฝีมือหรอกครับ
ปล่อย
เล่นเดียวนะ
ตอนนี้ปล่อยตอนนี้ปล่อย
มาดิ ไม่ออกมาเลยหรอหวั่นหรอเฮ้ยดูเล่น
เอ้าเจ็บนะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
ปืนรูดด้วยนะดิเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ เฮ้ยเกียนเกียนเฮ้ยเกียน
เฮ้ยหมัดไซตามะเฮ้ย
เว้ย เป้งแตกหัวแตกหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เฮ้ยดาวอะไรเฮ้ย
เฮ้ยทีมไม่ช่วยเลยอ่ะทีมไม่ช่วยเลยอ่ะดูดิ
ทีมไม่ทำอะไรเลยโอ้โหอะไร
เออเอาเฮ้ย
เฮ้ยรีเพย์ มาดิรีเพย์ไม่ได้เก่งมาแม่ง
ใครยิง
คือตุ๋ยกู
มาดิ
สวย
เฮ้ย
สวยน้องทำดีสวยสวยดาวหนึ่งสวยทำดีสวย very good so much thank you เอาเองพี่เอาเอง
มีเฮ้ยเขาหัวไม่ตายเฮ้ยเป้งเฮ้ยไม่ตาย เป้ง
โคตรเกรียนเลย
กอกกูแตกกอกกูแตกเฮียโดนอัดตัวทานยาก่อนน้องใจเย็น
พี่เอาเอง
เฮียเอาไอ้วอลออกครับเอาไอ้วอลออกเอาไอ้วอลออก
เฮ้ยเกิน
เฮ้ย
มึงกระหล่านี่
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยดูดิเฮ้ยดู
เป็นไง
ดูดิดูดิดู
เล่นดิ
เฮ้ย
ดิเฮ้ยเอา
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่อะไรวะกระจอก
เอาเฮ้ย
อัดตัวอัดตัวกูเห็นแบบสังหาร
โอ้ดูเล่นปืนกลอ่ะโอ
ไม่อะไร
ขึ้นรัวๆเล้ยอ่ะ
ดูเล่นปืนกลอ่ะโอ
ไม่อะไรนะ
้เฮีย
ใช่
จอกว่ะ ได้แค่นี้เหรอ
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่มีปัญญาเล่นปืน one shot อะไรเงี้ยหรอแบบเล่นปืนรูดหรอ
อันนี้ปืน one shot นะแบบ one shot ทีละเม็ดทีละเม็ดทีละหน่วยออกจากปืนอะไรเงี้ยอู้
เฮ้ย ทีละเม็ดหน้าดิโหสาดกูเป็นรอยเลยอ่ะเมื่อกี้
ทีละเม็ดทีละหน่วยอู้อะไรอ่ะ
สาดกูเป็นน้ำเลยเมื่อกี้
อะไรวะโอ้โห
ไม่ตึงอย่างนี้ไหมอ่ะ3-1เลยนะอู้
เฮ้ยมาไม่ไหวละไม่ไหวละ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
วิญญาณ วิญญาณพ่อตาเข้าสิงมาดิ
ไอ้ damage 5,000ไอ้ damage 1,000ฮะฮะใครพูดเลยนะ
ฮะ
ฮะ
อะไรนะฮะฮะ
เปล่านะเปล่านะ
อะไร ไหนดิวันดิไม่ออกมาเลยดิวันวันจัดปะ
เออดูดิดูเล่นคิดคู่เฮีย
ไม่ดิ ไม่ได้เคยกลัว
เฮ้ยดูเล่นคิดคู่ดิเฮ้ยเกินมันเกินไปเปล่า
อ่ะ ไม่มีกฎห้ามละ
เป้งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งทีมล่วงหนึ่ง โอ้ทีมกูไม่ช่วยเลยอ่ะ
ดูดิ ดูดิเอา
หัวแตก
เฮ้ยดูดิ
ดูดิเฮียเล่น
หัวแตกสอง
เจ็บเจ็บเจ็บนั่นน่ะเฮ้ย
ปืนกลอ่ะโอ้โหอะไรอ่ะเฮ้ย
โอ้ย อัดตัวเฮ้ยดูดิหมวกไม่ลดเลยชุบชุบทีมมาชุบทีม
หัวแตกรถหัวแตกหมด
เออ
เฮ้ยโอ้ดูกดดูกดดิ
อุ้ยอัดตัวเกาะขาสแลกพัง เกาะขาสแลกพังเลยไอ้ภูมิจัดมันดิ
ดูดิดูกด
ไอโม
ไว้
ไป
เอาไปเลยเอาไปเลย
มันไม่เข้าเรียนเหรอ
ทีม
เอาไปเลย
ส่งวิญญาณกระแสจิตไปละส่งไปละเฮ้ยเฮ้ย
ภูมิดีไปเลยภูมิดีไอ้บอลไปเลยภูมิดีไอ้บอลภูมิดีไปเลย
ชุบชุบ
ไอโม
ชุบชุบพ่อตาชุบพ่อตา
อะไร
มันไม่เข้าเรียนเหรอ
เร็วชุบชุบเร็วสวยสวยสวยตั้งวอตั้งวอสวยอย่าครับไม่
เดี๋ยวมัน นี่นะเดี๋ยวเขาเลย
ไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว
จะอัดตัวได้ไม่ได้นะเฮ้ย
เข้าแต่เช้าแล้วมั้ง
เออชุบชุบสวยสวยทำดีทำดีมาดิ ขึ้นมาละตัวตึงพนมเปญขึ้นมาละ มาดิอยู่ไหนอ่ะ
แม่ด่า
เฮ้ย
แอบอย่างเดียวเลยหรอ
อย่านะอย่านะ
จะแอบอย่างเดียวเลยหรอไม่ไหวนะแบบเนี้ย
อาจจะตัวนะทางนั้นน่ะทางที่ยิงแต่หัวแดงเถือก
เฮ้ยกอกกูแตกไอ้เหี้ยใครยิงกอกกูเหี้ยกอกหายเลย
เฮ้ยดูดิดูดิดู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 ยิงน้องกู
ก็หายครับก็หายก็หาย
ก็หายเหี้ยก็หายเลยแม่ง
ก็รถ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 
ดูดิเหลือ 30 ไอ้เหี้ยแม่ง
ชุบครับชุบก่อรถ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 ครับก่อรถ
ไม่เกี่ยวครับไม่มีชุบไม่มีชุบครับไม่มีชุบโนโน
ฮ่า
เห็นครับชุบครับ
ไอ้เฮ้ยดูดิดูเขาทำดิดูเขาทำดิไอ้ดู
เป้ง ดาวหนึ่ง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  ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
โอเวอร์
ดาวดาวทีมสวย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 ทำดี
อ่า
วิกู
ทำดี
อ้าว
เฮีย
อ้าว
เต็มหัวเลยว่าเมื่อกี้เอ้าขึ้นสังหาร
ได้แต่เหลี่ยมได้แต่หนา ภูมิโชว์ดิ
เฮ้ยเมื่อกี้เต็มหัวเลยว่าเฮียขึ้นสังหารได้ไงเกมไม่มีความสมดุลเฮียอะไรหรอกเฮีย
เกมไม่เสถียรเลยวะ
เฮ้ยโดนหัว900นี่ไงมัดไซตามะตัวดีนักมวยเก่าบัวขาวยังยอม
อดี ไม่ให้อะไรหรอกหมัดไซตามะเจอลูกซองพ่อกำนันหุย
เอาดิเอาดิ นี่ไง หัวแตกหัวแตกหัวแตกหัวตี
หุย แอกเอาสมาร์ททำไมวะ
ดูสองความ
เฮ้ยไม่ได้ตึงไม่ได้ตึง
ถือปืนยังไม่มั่นเลย
มือเล็บแพ้มือเล็บ
เออ เฮ้ยเฮ้ยมันบ้าคลั่งแล้วมันบ้าคลั่งแล้วเฮ้ย
คือว่าครับโอ้โห พูดได้
มาดี มาดีไม่ได้หวั่นหรอก
มีแค่นี้เหรอเฮ้ย
ไม่บ้าครับ เราจะไม่บ้าเราจะไม่บ้าครับ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย ฝีมือมีแค่นี้หรอไม่ตึงเลยนะ
อ่ามันกินรถหนาแล้วนะโกหน้าโกหน้าโก
ไม่ได้หวั่นอยู่แล้วเออ
อะไรนั่นอะไรนะโอ้ไม่ไหวนะไม่ไหวนะ
มาตานี้ตานี้ตาเมื่อกี้ใช้ตีเล่นหน่อยโทษทีว่าตานี้เอาตีดีแล้ว
ตึงมือเลยนะไม่ตึงมือเลยนะ
โอ้ยเฮียไม่ได้ตึงอะไรเลยอ่ะไม่มีคำว่าตึงเลยสะกดเป็นเป้ายิงหัวนั่นน่ะฮะเห็นอัดแต่ตัวเลย
อะ
เฮ้ยไอ้นี่แอบไอ้นี่แอบ
คำว่ายิงหัวครับคำว่ายิงหัว
เป้งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง เฮ้ยทีมมันเยอะเกินไป เฮ้ยเฮียนัด90เลยไม่ซื้อเกาะดิวันดิ เขารู้ไงว่าไม่อัดตัวไง
มาดิ
เว้ยเว้ยมือตายเว้ย
หมดไฟไซตามะหมดไฟไซตามะ
มาดิหมัดไฟไซตามะไหมล่ะ
อ๊อฟ
มาดิมาดิรีเพย์มาหมัดไฟไซตามะไหมล่ะมาดิมาดิหมัดไฟเวสหมัดไฟไซตามะมาล่าเอามาล่าจะสักหมัดสักหมาแม่เอามาล่าจะเอามาล่าสักหมัดสักน้ำเฮ้ย
มาดิ
ก็
จะเอา
เฮ้ย
หายก็หายก็หายครับ
มาล่าสักหมัดสักน้ำอ่ะวิ่งจูก่อน
หัวแตกหัวแตกหัวแตกครับหัวแตกหัวแตกเลย
เฮ้ยใช้ลูกซองทำไมอ่ะมาหมัดคนเดียวเดี๋ยวขอพันยาก่อนอย่าเหลี่ยมนะ ขอพันยาก่อนพันยาก่อนพันยาก่อน
เฮ้ย
มาหมัดไฟไซตามะมาหมัดไฟเบสไซตามะ
เอาว่ะ
มาดิ
เฮ้ยเจ็บนะนั่น
เฮ้ย
มาใช้ท่าละ
ไม่ได้ตึงอะไรเลยไม่ได้ตึงอะไรเลย
โอ้ไปตึงเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ย
แดกเถือก
เลี่ยมเลี่ยมเตอะเลี่ยมทุกดอก
อุ้ย ยังไม่ออกเลยโอ้โห
ดูดิไอ้นี่วันอ่ะไม่กล้าออกจากไอ้วอลเลยอ่ะดูดิ เว้ยเต็มเม็ดไม่ตาย เว้ยไอ้เหี้ยหัวเต็มเม็ดเลยสัตว์ไม่ตายเกมเหี้ยอะไรเนี่ยปัญญาอ่อนหรือเปล่าวะน่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
มา ไม่อะไรอะรีเพย์ออกมาดิรีเพย์
เฮ้ยไม่ตายอีกแล้วดูดิ
ไป เฮ้ย
นี่ตายแดกเถือกกับบาแยกกับบาโย
บักเฮ้ย damage บัก
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยยี่กดสอง
เฮ้ยใครตุยวะ
หัวแตกหัวแตก
ไม่ได้
ใครตุยวะเฮ้ยดูทำตัว
หัวแตกโนไม่หัวแตก
เฮ้ย
เฮ้ยเม็ดเดียวไอ้เหี้ยมาดิ
อุ้ย
เม็ดเดียวนะ
มาดิ
อุ้ย
เม็ดเดียวนะ
มาดิมา
เม็ดเดียวนะ
อุ้ย
ดิมาดิมา
ไม่เวอร์นะ
ไอ้ทำไมอ่ะ
เออไม่ได้เก่งอะไรหรอกทางโน้นน่ะเฮ้ย
ฮ่า ไม่ได้เก่งครับไม่ได้เก่งบอกเลย
ไอ้ บอกก็มีหัวใจนะเว้ยที่จับตัว
เออบูชนี บูชนี
สวยทีมสวยเฮ้ยทีมนี่ไงทีมจับไม้ตายมาแล้วว่ะมาดิ
เออ
เปิดไม้ตาย
ต่อให้หมดเลยต่อให้หมดเลยทางโน้นน่ะอะไรอ่ะ
เออ
เอ๊ะแล้วพี่ก็เกินไป
เอ้า5 คิวแล้วอ่ะเนี่ยแป๊บเดียวเองนะเนี่ย
เอ้า
ผมก็มีหัวใจนะเว้ย
มีหัวใจแล้วครับมันก็มีทุกคนแหละครับ
เอ้าเสมออ๋อเอ้าเมื่อกี้อะไรน่ะ
เฮ้ย เอาเมื่อกี้ยังนำอยู่เลยนะเอ้างง
เอ้า
เออ
เอ้ยงงไอ้มิกงง
ต่อให้เฉยครับเมื่อกี้ผมแบบเอ้ย
มาดิ
อะไรอะ
เฮ้ยดูดิ
เจ็บนะนั่นเจ็บนะนั่นโดนหัว
ไม่หวั่นนะ แค่นี้เอง
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนหัวไม่ตายเฮ้ยโก
เฮ้ย
เฮ้ย
โดนหัวโดนหัวนะ <coughs> ร้องไปดีร้องไปดีร้องไปดี
เฮ้ยหวั่นเนาะไม่กล้าโผล่เลยอะ
เห็นอะไรพ่อหนุ่มเจ็บไว้
เออ
มาดิมาดิให้สองเลยเนี่ยสองคนเนี่ยข้างล่างเนี่ยมา
ร้องไปเลยร้องเลยร้องเลย
เว้ยไอ้นี่เล่นคิดว่าเฮ้ย คิดไม่ได้ตึงหรอกครับมาดิ
ไม่ได้ตึงไม่ได้หนา
มาดิมาดิ
ไม่ได้เหลี่ยมไม่ได้ลุ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ทีมไม่ช่วยกูเลยทีมทำเหี้ยอะไรอยู่
เจอกับ MM2B เว้ย
<laughs> ไอ้
ดูได้แต่
ไม่ได้ตึงไม่
เหี้ย
เข้าหลังอ่ะ
ได้ตึง ไม่ได้ตึงไม่ได้ตึง
ไอพี่อย่าอัดตัวเอ้ยพี่ไปเขาว่า
มันหวั่นเหี้ยมึงไปไหนแล้ววะ
พี่ก็ยามมาดิ
ปืนรูดอะเฮ้ย
เจ็บ เจ็บนั่นนั่นเฮ้ยเจ็บนั่นนั่น
อะไรอะ
ยามายามา
มาดิมาดิมา เจ็บนั่นนั่นโดนหัว
ยามาครับเอายามา
เอาไปดีเอาไปดี
โดนหัว
เอาอยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะยาอยู่ไหน
เฮ้ยเอาอะไรอะ
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยกูโดนอัด
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวชุบทีมชุบชุบเอ้าเหี้ยโดนอัดตัว
ไปหนึ่งมิกพันยาก่อนมิก
นี่ไงแอคไปดินี่เป็นไง
เอายาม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 า
สวยครับดี
เอายามาเอามึงจะเก็บไปทำไมล่ะเอา
อะไรอะ
เฮ้ย
เอ้ยดูดิจะเหลี่ยมกูอ่ะเฮ้ย
ทำไมต้องเหลี่ยมด้วยอ่ะ ทำไมต้องเหลี่ยมด้วยอ่ะ
ไม่เคยเหลี่ยมนะไม่เคยเหลี่ยม
เหลี่ยมนะ
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย หัว
อัตตัว
เอามันเวอร์เกินนะ
AW อัตตัว
หัวครับใครบอกอัดตัวไม่มี
อะไรครับทีมนี้ทีมมหาเทพครับจะร้องครับโทษทีเฮ้ย
ใช่
มหาไก่เปล่าวะ
อย่าร้องครับโบ เฮ้ยเอ้าเมื่อกี้ยังโดนนำอยู่เลยนำแล้วเหรอเนี่ยตอนเนี้ย
เอาหมัดมาไล่ต่อยกันเลยไหมล่ะเอาเฮ้ยเอาหมัดมาไล่ต่อยกันเลยไหมล่ะ
เอ้า
มาดิ
เอาดิหมัดไซตามะหมัดไซตามะมาสู้หมัดไฟอ่ะหมัดไซตามะก็หมัดขี้เกลือหมัดขี้กากเลยสู้หมัดไฟไม่ได้
หมัดมวยเลยมาดิมาดิปะ
โอ
หรอก
เฮ้ย้
ดูดิโอ้ยโคตรเหยียดอ่ะโอ
อุ้ย
ของข้องใหม่ครับของใหม่ครับของใหม่ย่อมดีกว่าเสมอ
เออเหยียดเกิน
เก่ามันแรงกว่าครับโทษทีนี่ตำนานนะหมัดไฟมันตำนานโนวันโนวันโทษที
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับหมัดเดียวก็หมัดก็เหมือนกันแหละครับ มาดิเดี๋ยวกดให้หัวหายเลย
มาดิครับมาดิ มาดิมาดิมาหมัดมาหมัดต่อยกันมาหมัดต่อยกันนะ
มาดิครับ
มาดิมาดิ
มาดิไปดิใคร
มา
มาดิมาดิ
หมัดไฟหมัดตะมะอะไรนะไปดิ
มาดิมาดิมึงหมัดอะไรหมัดไซตามะหรอกูทำไมมาดิ
เฮ้ยจะตายนั่นนั่นโดนหัว
มารีเพย์ เฮ้ยแม่งไอ้ที่นี่แม่งเก่งหมัดไม่เอาไม่สู้มาเฮ้ยแม่งตบหัวต่อยหัวเอ้ย
เฮ้ยเข้าหัวเข้าหัว มาดิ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 ไปไหนอ่ะ
มาดิมาดิโอ้ยสองคนหวั่นกูนะเนี่ยสองคนเนี้ยหวั่นนะดิ
มาดิมาดิมิกมาดิมึงมาดิกูกลัวมาดิไม่ได้กลัวอะไรหรอก
วิ่งอย่างเดียวเลยเฮ้ยวิ่งอย่างเดียวเลยเฮ้ย มาดิวิ่งอย่างเดียวเลยอ่ะดิยังหมาเลยโอ้อะไรอ่ะ
หัวแตกหัวแตกหัวแตกเฮียหัวทุกเม็ดเลยหัวทุกดอกบอกน้องรักซ้ำด้วยนี่
เฮ้ยดูดิดูดิไอ้ชี้ยังเกรียนเลยโอ้ดูดิเฮ้ยมึง
เฮ้ย เหลี่ยมเหรอเหลี่ยมเหรอมานี่ดิวิ่งมาวิ่งมามาจับปืน
อะไรวะ
เป้ง
ดูดิเฮ้ยดูดิโอ้ แม่งยังเกรียนน่ะ
พ่อเท่าทำอะไรวะพ่อเท่าพ่อเท่าทำอะไรวะพ่อเท่าอุ้ย
มาดิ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 
เอามัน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 
เอ้าหัวแตกแล้วเหรอพ่อเท่า
เฮ้ยเอ้าเอ้าเฮ้ย อัดตัวไม่อัดตัวครับ
เฮ้ย
ห้าหัว
เฮ้ยสังหารน่ะ
ห้า
ว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโปรแล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
สังหาร ไม่
ห้าแล้ว
เฮ้ย
ว่าอย่างนั้นแหละไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วแหละโอ้ยเหี้ย เล่นไม่สู้โหลดโปรมาเล่นอ่ะคิดดูเอา
เออโปรแล้วโอ้โหอะไรอ่ะ
อะไรเก่งแต่สไนป์เปล่าวะ
เออเหี้ยโอ้โหอะไรอะปัง
เฮ้ย
แตก หัวหัว
แป้ง
ไหนอยู่ไหน
แตก
ได้แต่หลบได้แต่ซ่อนไม่ได้เก่ง
เฮ้ย ดูสกอร์ครับดูสกอร์สกอร์แม่งค้ำคอว่ะไอ้เหี้ย
ไม่อะไรวะเดี๋ยวก็ตามเลยอ่ะตัวทีอ่ะไม่ได้เท่าไหร่หรอกรีเพย์คนเดียวจะเอาอะไรได้วะอะไรอยู่วะ
เป้ง เฮ้ยดูดิอ๋อดูกดดิดูกดดิแม่งกดรัวๆเลยอ่ะเฮ้ย
เออก็สองเมตรอ่ะโอ้ย
เกินไป เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดมาไงเฮ้ย
เอาเฮ้ยมึงเล่นอะไรเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย เกี่ยวอะไรวะน่ะ
ทำไมอ่ะ เฮ้ยอาติดตัวว่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวโดนนั่นน่ะเจ็บนั่นน่ะ
แดงเถือกมีคลิปแดงเถือกมีคลิป
เฮ้ย
เอ้า
นี่ตัวทุกเม็ดเฮียไม่มีทางสู้
ดูดีดูดีเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยดูดิ ดูดิ
ตายแล้วเหรอ
เฮ้ย
เอ้า
มาไม่ได้ตึงอัดตัวอย่างเดียวเลยว่า
ได้นะได้นะ
ไอ้แบมมันก็ไม่ได้เก่ง
วัดกันเลยวัดกันเลยตอนเนี้ย
อุ้ย
มาตามนี้แอม
อยากโดนไอ้แบมด่าว่ะคนนี้นิ่มเนี่ยปะ
มาเลยมาเลย
ไม่ต้องถึงเนื้อครับ
ตัวตึงตัวก๊อตพนมเปญ
เราจะไปเล่นกับเพื่อน
มาดิมา
คือตาคือแบบ
มาวิ่งเลยวัดเลือดวัดหนองเลยเนี่ยมากลางนี่เลย
เมื่อกี้ผมแค่ใช้ ก้อยกระติกเล่นเล่นก็ชนะแล้วว่า
นะชนะอะไรดูครับสกอร์มันยังเท่ากันอยู่ครับไม่ต้องพูด
เอ้า
เฮ้ย
ครับ
ผมเล่นแค่2%เองนะ
อันนี้เล่นไม่
อะไรอ่ะ
2% ก็ยังแพ้นะ
ถึง 10%เลยเนี่ยเฮ้ย
ที่ยังไม่เท่าไหร่อ่ะมันดีจริงนะ
เฮ้ยโดนหัวไม่ตาย
เฮ้ยใครตุ๋ย ได้แต่ตุ๋ยได้แต่ลุม
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกครับ
ไม่ได้ตุ๋ยครับไม่ได้ตุ๋ยครับโทษที
ได้แต่ตุ๋ยได้แต่ลุมไม่ได้เท่าไหร่ไม่ได้เก่ง
โดนหัวนั่นน่ะโดน
เฮ้ยจะ
เฮ้ยหัวครับ
หัวนั่นน่ะเจ็บนั่นน่ะ
อัดตัวทำไมวะ
หัวครับหัวครับ
ไม่ได้อัดนะหัวนะ
เขาเล่นยิงหัววันช็อตไฮไลท์กันนี่อัดแต่ตัว
ไม่ครับไม่มีหรอกครับ
แดกเสือไม่ตาย
อัดตรงอัดตัวอะไร
เจ็บเจ็บไอเสือดำเจ็บมากวิกเจ็บมาก
ไม่ได้เจ็บครับไม่ได้เจ็บครับ
ไหน
ตายงู
เฮ้ย
อุ๊ยดูดีดูดี
ดูทีมไม่เอาอะไรเลยว่ะทีม
ได้แต่เหลี่ยมได้แต่เชิง
เวียตายเหี้ยเกาะกูแตกแม่งหมวกไม่ลดเลย ใครวะน่ะวิ่งไล่อยู่เนี่ยมาดิมา โดนหัวนั่นน่ะ เฮ้ยเอากูโดนอัดตัวไอ้เหี้ยเกาะกูพุน
สวย สวยทำดีสวย
เกาะพุนเลยอ่ะดูดิเกาะไม่เหลือเกาะแหกและแหลกพัง เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะน่ะ
มาดีมาดีให้สองอ่ะ เอ้ยเอ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมาก
ไม่ตึงอะไรเลยจ้าตัว บ่ง
อัดแต่ตัวเลยเนาะหมวกไม่ลดอ่ะโอ้ยดูดิเฮ้ย
เอ้า ตายเหรอ
ดูดีเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยดูดิโอ้ยโคตรโกงเลยคือ
ซูเปอร์ปีมูญาโย ซูเปอร์ปีมูญาโย
เฮ้ย
วิ
<laughs>
ขับรถเป็นแล้ว
โอ้ย
ขนมปักกะแลต
อ่
โอ้โหอัดตั
อย่างตึงไอ้
า
วโอ
เหี้ยซูเปอร์ปี้มูญาโยซูเปอร์ปีมูญาโย
เจอ เจอพลังขนมปอกโกแลตไอ้เหี้ยมาดิ
ได้แค่นี้เหรอ
เออ
แค่นี้เองหัดไปดูดนมไม่ดูดนมจับขวดนมยังไม่มั่นเลยยังคิดจะมาจับปืนอุ้ย
เฮ้ย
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 อ่า ไม่ครับทีมเขาสามัคคีครับดูคิวดูคิวสามัคคีกันครับ
จับขวดนมยังไม่มั่นเลยจึงจะมาจับปืนยิงคน
ไม่มีครับผมชอบอยู่คนเดียวครับโทษที
เจ็บแล้วนั่นเจ็บแล้วนั่น
หวั่นนะหน้าหวั่นนะหน้าไม่กล้าขึ้นมา
ไม่ได้โดนสักเม็ดไม่
โดนหัวว่ะ
เลย
ได้โดนสักหน่วยเล
โดนหัวโดน
ยร้องหวั่นครับ เฮ้ยกู
เฮ้ยดูดิ
ยิงมัน เลยโย่เลยโย่ยิงมันโอ้
สวยสวยทำดีทำดีหัวแตกแล้วน่ะเมื่อ
จับปืนจับขวดนมยังไม่
อะไรอ่ะ
กี้
มั่นจับผ้าอ้อมยังไม่มั่นจับแป้งยังไม่มั่นเลยมาจับปืนยิงคนเนอะ
อะไรอะไรอะไรครับร้องอะไร
ไปหากินนมนอนไปที่
มีรีก่อนค่อยกลับรีก่อน
ทำไมต้องร้องด้วยอ่ะดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ยหมดตี้ไปดิเป็นไงล่ะ
เอ้าแตกแล้ว
เฮ้ย
ตามศพด้วย
อ๋อ เอ้าไม่เท่าไหร่เองนะ
อ่อนให้ครับอ่อนให้โทษทีว่ะ
โอ้โหร้องอะไรครับโอ้โห
ตานี้จับคู่ดวลเลยไหมล่ะเอาดิเอามาเหรอ
โอ้ยพี่รถพี่ขอไอ้บอลหน่อยพี่
โอเคครับมา โอ้เองก็สุภาพเกินทำคลิปอยู่เฮ้ย เดี๋ยวนี้
ใคร
นี่ไง
อ่ามาดิ
มาดิครับมาดิครับ
เดี๋ยวจับถึงนี้ละ มันไม่มีใคร
มา
หวั่น
จับขวดนมยังไม่มั่นเลยยังจะมาอะไรอ่ะ
ไม่ได้หวั่นใครหรอก
ดูดิดูดิดูดิ เชิงก๊อตเชิงตึง
จับขวดนมยังไม่มั่นเลยจะมายิงปืนอ่ะอะไรพูดนะ
ไม่มีครับไม่มีร้องอะไร
จะร้องครับจะร้องครับ
อย่าร้องนั้นอย่าร้องอย่าร้อง
นี่มีคนเล่น AW เฮ้ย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 
เอานมไหม เอานมเปล่า
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เอาตายเหรอ
เฮ้ย
เอ้าไม่ได้อัดตัวดื้อ
ไม่มีหรอกครับอัดตัว
อุ้ยดูชุบดูชุบไอ้เหี้ย
ไม่มีคำว่าชูบว่ะโทษที เฮ้ย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งหัวแตก
ดูชุบกันครับโอ้โห
เฮีย AW เต็มหัว
อะไรอ่ะ
ได้แต่เก่งได้แต่โคบไม่ได้เท่าไหร่ว่ะ
ชุบได้ชุบได้ลงชุบได้ชุบได้
ไม่ครับไม่ต้องอ้างครับไม่ต้องอ้างไม่
มาดิมาดิครับมาดิครับมาดิครับ
อยู่บ้านพี่ชุบได้
ต้องอ้างครับ
ว้ากูไปแล้วไอ้เหี้ย22อันเลย
มาดิ
มาดิครับมาดิครับมาดิครับ
เฮ้ย
มาดิมาดิ
ไปชุบกันมันจะไปชุบกันเฮ้ย
เอ้า
โดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะ
ยิงไม่โดนเหรอวะยิงก็ยิงให้ตาย
เฮ้ยแม่งไอ้เหี้ยเขาหัวไม่ตายเชื่อ
ยิงก็ยิงให้ตายว่ะโทษที
อ่า
โอ้โห
มันต้องเจอเกมหน้ามาดีไม่ไหวละไม่ไหวละ
เกมนี้ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
เออ
ตายแล้วเหรอ
ชุบได้น้องชุบได้
แดงเถือกมีคลิปแดงเถือกมีคลิปนัดเดียวแตก
มีคลิปครับมีคลิปเม็ดเดียวหัวเม็ดเดียวเลย
โทษที เออ
เม็ดเดียวเกาะพังเกาะแกะสแลกคาร์
ค่าตัวเม็ดเดียวไม่ตายนะ
โดนเจาะแน่
มาดิ เออเอา มาดิจะรู้แต่ตัวเลยหรือยังไง
ยิงให้ตายนะอยากโดนยิงว่ะ
มาดิ
มาดิครับมาดิครับเฮ้ย
โดนหัวโดนหัวเจ็บมากโดน
โอ้กูจะตายโดน
อัดตัวเฮ้ยอะไรอ่ะ
หัวเจ็บมาก
อัดแต่ตัวเลยอ่ะ หัวทุกเม็ดหัวทุกเม็ด
นี่
ไอ้นี่มันเหลี่ยมมันเปิดโดไอ้เหี้ย
เออดูดิแท
ยิงดิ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 
เหลี่ยมเตอร์เหลี่ยมหนาเหลี่ยมเตอร์
เยียวยายิงกันเปล่าวะ
เอามาดิ
จะเหลี่ยมครับขอลงก่อนขอลงก่อนไม่เอาไม่เหลี่ยมขอร้องไม่เอาไม่เหลี่ยม
ไม่ได้เหลี่ยมนะ
เออ
ขอร้อง อย่ายิง
เอ้า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยอัดตัว
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยจะแอคทำไมเฮ้ยโอ้ ไม่
อ่ามาดีอะไรจับปืนตึงแล้วว่ามาดี
อุ้ย ต่อโอ้โหขนมช็อกโกแลตจ็อกกี้เวกูกู้เวกกี้เลยนะ
ไม่ได้ตึงครับไม่ได้ตึงไม่ได้ตึงเลยไม่ได้ตึงอะไรหรอก
แค่หน้าขาวโอเคปะแค่หน้าขาวนะอย่าแบบอย่าแบบไม่เบื่อออกดินะ
ของแค่นี้แหละ
บอกแค่นี้แหละไม่ได้ตึงครับโทษทีไม่ได้ตึงครับ
อะไรครับไม่มี
อะไรวะแม่งเอ้ย
มาดิมาดิ
เฮ้ยได้ใครลุมเอาได้ใครลุมมาเปล่าวะน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฉยว่ะ มาดิ
ดูดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้
จะเอาแต่
อะไรอ่ะ
วอเขียว
ลงเอาแต่
อะไรอ่ะ
มาดิมาดิไอ้วอเขียวไปไหนเนี่ยอู้
ลุม
ได้แต่อยู่บนบ้านอ่ะอู้
มาดิ มาเดี๋ยวให้ลงไปไหมล่ะ
เอ้า
เอ้าเฮ้ยอัดตัวไอ้เหี้ยอัดแต่ตัวเลยอ่ะดูดิ
เอ้า แดงเถือกเลยนะแดงเถือกเลยนะ
เฮ้ย
ฮะ
ดูเกาะไม่ลดครับรอดูคิวมันจะขึ้นตังหาร รอดู
อ่ะเราดู
รอดูเลย
ถ้าคุณสังหารเดี๋ยวผมเต้นเต่างอยโชว์อุ้ยหยอกหยอกนะ
ได้รอดูอยู่ครับ
หยอกหยอกนะหยอกนะ
ไม่
อุ้ย
นั่นไงสังหารครับโหอัดแต่ตัวเลยเนาะ
โอ้โหอะไรอ่ะ
คุณมีคุณมาดิผมให้คุณเลย เฮ้ยเฮ้ยอัด
นี่ไงหัวแตก
หัวครับ
เจ็ดตัวนะ
หัวครับหัวครับ
หัวแตกว่ามีคลิปมีคลิป
ซ้ำดิ
แดงเถือกมีคลิปแดงเถือกมีคลิป
เอาดิ
แดงเถือกมีคลิป แดงเถือกมีคลิป
เสิร์ฟแม่งดิเสิร์ฟไปเลยเสิร์ฟลุมเลยโถมเลยโถมเลยโถมเลย เป้ง
มาดิมาดิเฮ้ย
เฮ้ยดูอ้าวดูอันนี้อัดตัวจริงอันนี้อัดตัวจริงเลย
เฮ้ย
เจ็บแล้วน่าโดนหัวแล้วน่า ดูดิจะพันยา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอัดตัวพังเลือดเหลือสองอัดตัวคุณเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า
อัดตัว
หน้าขาวนะเต่างอยนะ
เฮ้ย อัดตัวเฮ้ย
อะไรอะไรครับอะไรครับหน้าขาวอะไรอะไรใครไม่พูดด้วย
อะไรครับเฮ้ยอัดตัวเฮ้ยโอ
หน้าขาวนะเต่างอยนะ
้
อะไรครับหน้าขาวอะไรครับอะไรครับ
อะไรอ่ะอัดตัวเฮ้ย
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยไปไหนกันเอ้าเฮ้ยเอ้าเอาเฮ้ยเอา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเฮ้ย เอา แม่งบิดกู ก็โอเค ก็โอเคนะครับคนดูก็วันนี้ไอ้พวกนี่มันไอ้พวกเจ้าถุนนี่มันก็บิดผมนะครับก็ ข่าวหน้าครับอย่าให้ทำยังไงกับพวกมันนะครับเอาพวกนั้นไปจุ่มน้ำถ่วงน้ำตายกันเลยแม่งดิโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คงไม่ชอบ hey ไม่เคยได้ยินหรือเปล่าเธอเดินเข้ามาพร้อมกับกุญแจที่อยู่ในมือพี่ได้ก็เข้ามาใน my world พามาเช้าจากที่มาก่อน bro เพลงมาสั้นแต่ว่าเรื่องมันยาวอยากให้อยู่กันนานขอบคุณเธอนะที่รอ I say อยากให้เธออยู่คืนนี้ I pray จะกอดเธอทั้งคืนนี้